วิธีเคลือบกระเปาะทำให้มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น และป้องกันป้องกันหอยทากมากัดกระเปาะของเรานะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพจอุปกรณ์เจาะยางพารานะครับ วันนี้ผมจะมานะครับพาเพื่อนๆนะครับมาวิธียืดอายุกระเปาะการใช้งานนะครับ ตัวนี้ครับให้เพื่อนๆนะครับไปซื้อสีนะครับ สีตัวนี้จะเป็นสีกึ่งเงาสีเคลือบนะครับ จะเป็นสีที่เคลือบบนหลังคานะครับเขาจะมีความยืดหยุ่นอยู่นะครับ ตัวนี้กระป๋องละประมาณห้าร้อยบาทนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ จริงๆแล้วก็ สีอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า <laughs> ผมจะให้เคียงกับใกล้เคียงกับกระป๋องเดิมนะกระป๋องเดิมนะครับ เสร็จแล้วผมซูมมาใกล้ๆนะครับ ผมใส่ ตัว สีตรงนี้นะครับ จะเป็นน้ำยาเป็นตัวกันมอดกันมดกันฆ่าแมลงนะครับ ซึ่งใส่แล้วก็คนไปเลยนะครับ สีตัวนี้มันเป็นการผสมน้ำเนาะ นะครับเพื่อนๆ ผมก็มาทากระเป๋านะครับ สาเหตุที่ทำแบบนี้เพื่อนๆก็คงเห็นในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมพยายาม ทำโดยการที่เอาน้ำยางมาเคลือบก่อนนะครับ แต่น้ำยางมาเคลือบก่อนก็ดีในระดับหนึ่งนะเพื่อนๆ แต่ว่าพอนานไปเนี่ยมันก็จะหลุดลุ่ยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันจะป้องกันตัวอะไรไม่รู้มากัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไว้ก่อน Stop นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แต่ว่ามันมีตัวอะไรกัดไม่ทราบนะครับเพื่อนๆ อ่ะมาดูนะฮะรูอยู่ตรงไหน เห็นไหมนี่นะครับรู เป็นรอยกัดเลยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย สีดำๆตรงนี้ผมใช้น้ำยางทาสองรอบแล้วนะครับ ก็ยืดหยุ่นช่วยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่มาคิดไปคิดมานะครับ สู้สีตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันสามารถที่จะผสมกับ น้ำยาที่จะป้องกันพวกพวกนี้เข้ามาเนาะมันได้กลิ่นมันก็คงจะ วิ่งหนีไปนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ชุดเก่านะครับ ชุดเก่าก็จะมี ถ้าอายุเยอะแล้วนะครับสองสามปีขึ้นสองปีขึ้นไปนะครับ มันก็ชอบมีรอยแตกตรง รอยพิมพ์ แล้วก็มันมีรอยกัดด้วยนะเพื่อนๆครับ ก็คือสาเหตุที่ผมคิดว่าทำอย่างไรให้กระเป๋ามันยืดอายุเนาะ ตัวนี้มันสำคัญนะครับ ถ้ามันรั่วเนี่ย เอทิลีนมันก็ไม่เข้าไปในต้นยาง แล้วก็ทำให้ปริมาณน้ำยางไม่ ไม่ออกมานะครับ ก็ทำให้วิธีการเจาะยางแล้วไม่สำลิดผลนะครับ ก็เดี๋ยวผม ทำให้ดูนะครับ ไปดู ตรงนี้นะฮะ ดูต้นนู้นฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้หลังจากที่ทาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ทาถ้าให้ดีนะ ทาสองรอบนะฮะ ผมให้คนงานทาไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้นต่อนะครับ อ่ะถ้าอย่างตัวนี้นะก็ทาไปสองรอบนะครับเพื่อนๆก็ดีขึ้นนะครับ กระเป๋าชุดอ่า ยู เอฟ โอ ชุดเก่านั้นก็ยังเหลืออยู่ไปดูนะครับ ยู เอฟ โอ ตัวนี้ก็ น่าจะ สี่ปีแล้วนะครับ สามสี่ ปีแล้วก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องของเรื่องหลงเหลือมันเหลือไม่เยอะนะครับ เพราะว่าที่มีปัญหาก็คือตัวมีแมลงกัดนะครับ กัดอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นที่ทาไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ อันนี้คือแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆ ให้ดีเราทาไปหนึ่งรอบนะครับ วิธีทาสีดีๆคือเราไม่ต้องไปกดเขานะครับ ใช้มือเบาๆนะครับ ให้ตรงปลาย โดน โดนที่วัตถุหรือผิวของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าอย่างไรก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกอีกต้นนะครับต้นนะครับ อันนี้คนงานรู้สึกว่า จะทาบางไปนิดนึงนะครับ ที่นี่ฝนตกหนักมากนะครับ ตกทุกวันนะครับ เมื่อสักครู่ก็เพิ่งตกหยุดไปนะฮะ ฉะนั้นเวลาทำงานก็จะทำงานยากนิดนึงนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆครับ ทำง่ายไหมครับ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้อุปกรณ์ไปแล้ว ถ้าให้ดีนะครับ ผมคิดว่า ติดกับลำต้นนี่ทำง่ายกว่านะครับ เพราะว่า <laughs> ถ้าเกิดว่า ได้ไปใหม่ๆเนี่ยบางทีไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนนะ มันก็ซึกซักนิดนึงภาษาเหนือเนาะ หมายความว่ามันลำบากนิดนึง แต่ถ้าเกิดติดลำต้นแล้วเรามาทาทีหลังมันก็จะง่ายนะครับ แต่อย่าให้ทำเลยนะครับ อย่าปล่อยไว้นานนะครับ เดี๋ยวตัวอะไรมันกัดไปนะ ที่นี่มัน ดูสิครับสภาพมันอยู่ใกล้ภูเขา แพนไปด้านบนนะ มีภูเขามีขึ้นไปด้านบนครับ มันก็จะมีพวก อยู่กับป่าเนาะ บางทีมีพวกกระรอก มีพวกหนอน มีพวกอะไรเข้ามาเยอะนะเพื่อนๆครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ
တခါလေတခါဖောက်ရောပင်ပြောင်းတာ။
อ๋อ อันนี้คือเจาะหนึ่งครั้งก็ได้เต็มสองลิตรครึ่งเลยนะ เพียงแต่ว่าน้ำกรดมันไม่แข็งเท่านั้นเอง บนยุบๆนิดนึงฮะ แต่ไม่มีน้ำครับข้างใน เคลือบกระเปาะทำให้มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น และเพิ่มการป้องกันหอยทาก